ก้อยนะฮะบนวัดภูดานไหนะครับเราบอกว่าวัดดานพินปะนะ อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ โอ้ห่อน มาเที่ยง น้ำตกเด้อพี่น้อง โอ้ จ้าพี่ยาย อืมนะฮะ ฮะ อืม มากับอืม มาหันรายงานผิดนะพี่น้องวัดดานปีนปะนะ <laughs> อันนี้ภูดานไหนะฮะ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เต้าทัวร์ชิมแชร์ยูทูบเดินเข้าไปข้างในเลยครับเดินเข้าไปข้างในได้นะก้อย ถ่ายรูปอยู่บ่เธอโอ้ห่อนห่อน พื้นฮะ พื้นต้นเตียง ห่อนนะพี่น้อง
มาเตียงมาบ่าย
ครับ เราจะขึ้นไป เออ อ่า ย่างอ่อนไปพี่เด้ อย่างอ่อนไปนี่นะ
เย็นเย็นชื่นดู
อืม โอ้น้ำตกด้วยพี่น้อง เออ นะพาพี่น้อง อ้อมไปโอ้เย็นแล้วนะฮะข้างบน อาจารย์คุณก้อย ก้อยเท่าได้รูปก้อย โอ้โหพญานาค นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้คุณก้อยนะฮะ พี่น้อง ดีไหมภูเขาทั้งลูกเนาะ
ถ้าเป็นหน้าฝนจะสวย เนาะ
อืม
ต้นไม้จะเขียวไปหมดเลย
ภูดานไหเอ้ยเฮ้ยเป็นอย่างกับภูดานไหเนาะ เออภูดานไหภูดานไหนะพี่น้อง เนี่ยสถานปฏิบัติธรรมภูดานไห อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและนี่อยู่บน เนี่ยนะฮะ ตัว อ่าอุโบสถนะฮะ ภูดานไหนะครับกับคุณก้อยเพื่อนนะแล้วก็แวะมีโอกาสแวะโอ้ยตัวนี้เย็นนะพี่น้อง ฐานถ้ำนะพี่น้องเนี่ย แหม เชิญนะ น่าจะเป็นเรซินเนาะก้อยเนาะ นี่ต้องเป็นข้างใน เธอถ่ายรูปป่ะ อ่าพี่น้องครับพี่น้องเขามาเบิ่งนะ ลัดรอเขามาได้ป่ะเนี่ย แวบ นี่ เห็นไหมครับโอ้ เชิญครับเชิญ โอ้เย็นเนาะ
เย็นทำให้เย็น
อ่า บรรยากาศมานะครับพี่น้อง ครับ อืม ใหม่นะฮะอีกรอบนะครับ โถงนะโถงนะฮะ อ่า นะฮะ สวยงามนะพี่น้อง ครับทุกคนฮะ โอเคครับเราเข้าไปในตัวพระอุโบสถแล้วก็ อ่ากับวัดภูดานไห ตำบล กุดว่านะครับ ตรงใกล้ๆบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนาไคนะฮะ อ่าสองข้างทางระหว่าง ตัวอำเภอกุฉินารายณ์ไปมุกดาหารนะครับเส้น ขอนแก่นมุกดาหารแวะได้นะฮะ วันนี้คุณน้ำเต้าทัวร์ชิมนะครับช่องยูทูบมีโอกาสได้มารีวิวให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะก็ โอกาสในการปิดคลิป ทริปวัดภูดานไหนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้อง สถานปฏิบัติธรรมภูดานไหครับ อ่ะพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม อ่า งาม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  มาตอนเที่ยงนะพี่น้องแดด ภูเขาทั้งลูกนะฮะ